สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 31 นะครับ 31 ตุลาคม 2568 นะครับ ช่วงเช้าก็สิมีเสียงนก เสียงกาฮ้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ แล้วก็เสียงรถพร้อม มื้อนี้พ่อเฮงก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ สิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาตามแนวทางของเลขลับกทมนะครับ เลขลับกทมงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นบ่เข้านะครับ เฉียดไปแต้มหนึ่ง เฉียดไปแต้มหนึ่ง แต่ก็น่าสนใจคือของเพิ่นนี่มันสิเป็นหางเดียวนะครับ สามตัวหางเดียว สองตัวหางเดียวนะครับ น่าสนใจ เบิ่งไปแล้วก็อดบ่ได้นะครับ ที่จะเอามานำเสนอ ซึ่งเพิ่นก็ให้มาทุกงวดแหละครับ เพิ่นก็ส่งไลน์มาให้นะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิให้รอใกล้ๆวันหวยออก เพิ่นสิให้รอใกล้ๆวันหวยออก คือแนวทางของเพิ่นนี่ เพิ่นบอกว่ามันก็มาแบบลับๆนะครับ มาแบบที่ว่าบ่ให้ไผตามได้นะครับ แนวทางของเพิ่น สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาสามตัวหางเดียว สองตัวก็หางเดียวคือเก่า สำหรับเลขลับกทม พ่อเฮงว่าสิเอาข้อมูลให้เบิ่ง มันบ่เข้า งวดที่ผ่านมาบ่เข้า แต่ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยเป็นข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับ บ่เข้า แต่เพิ่นก็ให้บ่หลาย เพิ่นให้ส่ำนี้นะครับนี่ ลับกทม งวดที่ผ่านมานี่มันออก 61 เนาะครับเนาะ ข้างล่างออก 61 เพิ่นให้ 68 นะครับ วันนี้เพิ่นก็ให้มาแบบเก่าล่ะครับ มาสามตัว สามตัวหางเดียว แล้วก็สองตัวก็หางเดียว เอาภาพข้างนอกให้พี่น้องเห็นนะครับ ให้มาหางเดียวเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทาง เดี๋ยวพ่อเฮงเอาข้อมูลให้เบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจหลาย พ่อเฮงก็ลงทุนไปแล้วนะครับ งวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นให้เด่น 8 นะครับเด้อ เพิ่นให้เด่น 8 บางท่านก็ว่า ยามใดสิให้เบิ่ง สิบ่ให้เบิ่งซั่นบ่ คือจั่งเว้าไปเว้ามาอยู่ อันนี้พ่อเฮงก็ขออนุญาตนะครับ เฮ็ดคลิปให้ถึง 10 นาทีนะครับ ถึง 10 นาที เพื่อจะเป็นการสร้างรายได้ค่าหมึก ค่าปากกา ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับเนาะ เว้ากัน คุยกันให้เข้าใจเลยนะครับ อ๋อ เสียงนกก็ได้นะครับ สำหรับแนวทางของเพิ่น งวดนี้เลขลับ กทม. นะครับ เอาลงทางนี้เนาะ เพิ่นให้มา 038 นะครับ แล้วก็ 98 038 แล้วก็ 98 นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีดวงนำนะครับ เฮาก็อาศัยดวงเฮาพร้อม คันดวงเฮามานะครับ เฮาก็คงสิบ่พลาด สำหรับแนวทางที่พ่อเฮงนำเสนอ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ พ่อเฮงบ่ได้เป็นผู้ออกเองนะครับ พ่อเฮงเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับ เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นแนวทางของอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นให้มา พ่อเฮงก็เอามานำเสนอให้นะครับ เอามาเผยแพร่ให้พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ผู้ชื่นชอบเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคลาภก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมวิเคราะห์เบิ่งนำนะครับ เอาไปประกอบกับความฝันหรือว่าความเชื่อของเจ้าของก็ได้นะครับ เอาไปประกอบกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เป็นการนำเสนอแนวทาง ในงวดวันที่นะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ พ่อเฮงกำลังเฮ็ดข้อมูลให้อีก พอเห็นว่างวดนี้ตัวเลขเพิ่นสวยนะครับ ตัวเลขเพิ่นสวย038เนี่ยพอเห็นว่าสวยนะครับ038นี่สวย แล้วก็98ก็สวยบ่แน่ท่านอาจจะมีโชคดีกับตัวเลขโชคลาภนี่วิเคราะห์เบิ่งนะครับอยู่ที่ความชอบความพอใจของเฮานะครับคันเฮามักเฮาชอบเฮาจังค่อยลงทุนนะครับเด้อครับเป็นการนำเสนอแนวทางนะครับ เพิ่นให้มาเพิ่นก็ว่าคิดว่ามันเป็นแนวทางที่เป็นโชคลาภนะครับ เพิ่นก็ให้มาไว้ให้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องในการเรียกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่งคันผู้ใดมักลงทุนหรือว่ามักเสี่ยงโชคลาภนะครับ นี่ของเพิ่น038แล้วก็98นะครับ038แล้วก็98 3ตัวพี่น้องตัดน้ำเลยนะครับเด้อตัดน้ำนะครับเดี๋ยวไปให้ตัดให้ก็ได้นะครับหาเทียบมา3ตัวหาเทียบมา2ตัวนะครับเขาต้องตัดออกไปนำเพราะว่าเขากับบ่ฮู้เนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดฮู้จักคนว่ามันจะออกตัวใดมันจะมาครบ3ตัวบ่หรือจะมาแค่2ตัวแนวทางเลขลับกทมนะครับพี่น้องก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับเด้อไปพิจารณาไปประกอบกับความฝันหรือว่าเอาไปเทียบกับอาจารย์ดังๆอาจารย์ยังไงเพิ่นว่ามานำกันบ่งวดนี้เป็นตามีโชคลาภบ่นะครับหรือเขาที่เก็บไว้เป็นสถิติก็ได้นะครับเก็บข้อมูลของเพิ่นเอาไว้เป็นสถิติเลขลับกทมนะครับแต่ว่าพอเฮงมั่นใจงวดนี้ของเพิ่นเขาแน่นอนนะครับเพราะว่าพอเฮงคิดว่าแนวทางของเพิ่นนี่ก็สิเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนสำหรับผู้ชื่นชอบนะครับในการเสี่ยงโชคลาภก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้ไว้เป็นแนวทางผู้มักก็มีผู้บ่มักก็มีนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมบางท่านก็สิว่าเอ้ยบ่เข้ามา2งวดแล้วยังเอามาอีกอยู่ก็สิว่าเนาะครับเนาะก็คือเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะครับเนาะ คันมันออกไปแล้วบัดนี้พ่อเฮงเอามาให้เบิ่งเอามาเว้านำก้นมันก็บ่มีความหมายนะครับบ่มีความหมายบ่สามารถกลับคืนมาได้คันมันผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันทันได้ผ่านไปนะครับเราก็สามารถนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้กับแนวทางของเพิ่นนะครับเลขลับกทมเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ038แล้วก็98นะครับ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮงให้โชคๆมันๆนะครับให้ร่ำๆรวยๆกันเด้อครับเด้อช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ปลายฝนต้นหนาว อากาศก็สิเปลี่ยนแปลง พี่น้องรักษาสุขภาพเด้อครับเด้อ ก็ไอก็ฮอกก็แฮกเนี่ยมันสิยาวเด้อครับ เพราะว่าอากาศทุกมื้อนี่มันบ่แน่บ่นอน กลางเว็นร้อนกลางคืนหนาว นะครับ อ้าวขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำๆรวยๆงวดนี้ให้ถูกหวยนำกันหมดสุผู้สุคนนะครับเด้อเดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ